ณัฐอายุสามสิบสอง อยู่คอนโดเก่าๆในซอยเงียบๆเขาเป็นนักเขียน แต่ยังไม่มีใครรู้จัก ไม่มีผลงานที่ดังเลยสักเล่ม ทุกเช้าเขาจะชงกาแฟ เปิดคอม แล้วนั่งจ้องจอ ไฟในหัวมันมอด ไม่มีอะไรให้เขียน ไม่มีภาพไม่มีเรื่องไม่มีอารมณ์ เขาพยายามเขียนนิยายฆาตกรรม แต่ทุกครั้งที่เขียน มันดูปลอมไปหมด บรรณาธิการหลายคน ปฏิเสธงานของเขา บางคนเงียบหายไปเลย แต่คนสุดท้ายพูดตรงๆ เธอเขียนเหมือนคนไม่เคยเห็นความตายจริงๆ ประโยคนั้นมันฝังอยู่ในหัว เหมือนหนามเล็กๆที่ทิ่มทุกครั้งที่เขาคิดจะเขียน เขาเริ่มเปลี่ยนวิธี เปิดข่าวตอนเช้า อ่านคดีฆาตกรรมทุกวัน มีทั้งเรื่องคนหาย เมียฆ่าผัว ลูกแทงพ่อ เรื่องจริงที่มันน่ากลัวกว่าในหนัง เขาจดรายละเอียดใส่สมุด วิเคราะห์วิธีฆ่า สภาพศพ เหตุจูงใจ แต่เขากลับรู้สึกว่า มันยังไม่พอ มันยังไม่ใช่ของจริง เขาเริ่มเชื่อว่า ถ้าอยากเขียนให้สมจริง ต้องสัมผัสกับของจริง วันหนึ่ง เขานั่งดื่มกาแฟร้านเล็กๆใกล้บ้าน ร้านที่ไม่มีคนรู้จักมากนัก โต๊ะข้างๆมีผู้ชายคนหนึ่ง คุยโทรศัพท์เสียงดัง เหมือนไม่แคร์คนรอบข้าง กูจะตีมันให้หลังหัก มันกล้าขึ้นเสียงใส่กูเสียงนั้นดังเข้าหูณัฐเต็มๆ เขาชะงัก แอบเหลือบตามอง ชายคนนั้นหน้าแดงตาแข็งกำมือแน่น ณัฐรู้สึกเหมือนโดนจุดไฟ หัวใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อย เขารู้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังพูดถึงแฟนของตัวเองกำลังวางแผนทำร้ายเธอ มันจุดบางอย่างในตัวเขา ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความอยากรู้ เขาเริ่มวางแผน ไม่ได้รีบร้อน แต่คิดอย่างรอบคอบ หลังจากชายคนนั้นวางสาย ณัฐเดินตามเขาออกจากร้าน แบบไม่ให้รู้ตัว วันนี้เขาไม่ได้แค่จะฟัง เขาจะตามไปดู ว่าความรุนแรงมันหน้าตาแบบไหน เขาอยากรู้ว่า ตอนที่คนกำลังจะฆ่าใครสักคน มันคิดอะไรอยู่ และบางที เขาอาจได้แรงบันดาลใจ ที่เขารอมานาน ณัฐเดินตามชายคนนั้น ห่างพอประมาณ ไม่ให้รู้ตัว ผู้ชายเดินลากเท้า สูบบุหรี่ เหมือนอารมณ์ยังไม่หายเดือด เขาเดินเข้าบ้านหลังเล็ก อยู่ท้ายซอย มีต้นไม้รกๆล้อมรอบ ณัฐยืนดูอยู่ไกลๆ ไม่กล้าเข้าใกล้มาก แต่ก็ยังไม่เดินกลับ ผ่านไปครู่หนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา หน้าเขียวช้ำตาแดง เธอเดินกระเพก มือกุมท้อง เหมือนโดนเตะมา ณัฐกำมือแน่น ใจเต้นแรง เหงื่อซึมเต็มหลัง เขาไม่ได้ช่วยเธอ แค่ยืนดู แล้วตัดสินใจรอจนฟ้ามืด เมื่อไม่มีใครอยู่ในบ้าน นัดเดินเข้าไปเคาะประตู ชายคนนั้นเปิดประตู ตาแดงแดง กลิ่นเหล้าฟุ้ง มาหาใคร เสียงแข็งแข็ง ไม่เป็นมิตร อยู่ห้องข้างๆครับ ได้ยินเสียงดังเลยเป็นห่วง นัดโกหกหน้าตาย เรื่องของกูชายคนนั้นดันประตูจะปิด แต่นัดเอามือยันไว้ ผมแค่อยากคุยเขาย้ำ ใจเต้นจนเหมือนหูอื้อ ชายคนนั้นผลักเขา แล้วชกเข้าเต็มหน้า แรงจนเซถอยหลัง นัทลาเข้าไปคว้าแขน สู้กันมัวซั่ว เหมือนหมากัดกัน เขาผลักชายคนนั้นเต็มแรง หัวไปกระแทกขอบโต๊ะเสียงดังปึก ทุกอย่างเงียบลงทันที ชายคนนั้นนอนนิ่ง ตาเบิกโพลง นัดยืนนิ่ง เหมือนเวลาในห้องหยุดหมุน ลมหายใจติดขัด เขาเดินไปไกลๆ ลองเขย่าตัว ไม่มีเสียงไม่มีการขยับ เขาฆ่าคนแล้ว โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เขาไม่ตกใจเหมือนที่คิด มันแปลก เหมือนสมองเขาใสขึ้น มีแรงขับบางอย่างไหลเข้าร่าง เขารวบรวมสติ ล้างมือล้างเลือด เช็ดทุกอย่างที่เขาแตะต้อง ใช้เสื้อชายคนนั้นเช็ดลูกบิด เก็บรอยเท้า ตรวจดูรอบห้อง ไม่มีพยาน ไม่มีเสียงดัง ไม่มีใครสงสัย เขาเดินออกจากบ้านเงียบๆ กลับคอนโด มือยังสั่นแต่ใจนิ่ง คืนเดียวกันนั้น เขาเปิดคอม เขียนทุกอย่างที่เกิดขึ้นแบบละเอียด เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสถานที่ ใส่ความคิดของเหยื่อ ใส่อารมณ์ของตัวเอง เขาเขียนจนเช้า ไม่มีหยุด ไม่มีอิดออด นี่คือแรงบันดาลใจครั้งแรกของเขา และมันจริงยิ่งกว่าที่เคยเขียนมา นิยายที่นัดเขียน เขาใช้ชื่อว่าความเงียบของเลือด ฟังดูธรรมดาแต่เยือกเย็น เขาส่งต้นฉบับไปที่สำนักพิมพ์เล็กๆ ที่เขาไม่เคยส่งมาก่อน ไม่มีความคาดหวัง ผ่านไปสามวัน มีเบอร์แปลกโทรเข้ามา เป็นบรรณาธิการสาวชื่อแป้ง เสียงเธอตื่นเต้น เธอบอกว่าอ่านจบในคืนเดียว แล้วนอนไม่หลับเลย มันจริงมาก เหมือนอยู่ในหัวของฆาตกรจริงๆ เธอบอกด้วยเสียงสั่น นัดยิ้ม แต่ไม่ตอบอะไร เขารู้ว่าเธอพูดจริง อีกสองสัปดาห์ต่อมา สำนักพิมพ์เซ็นสัญญา เร่งจัดพิมพ์ภายในเดือนเดียว นัดไปร่วมประชุม แต่งตัวเรียบๆ ไม่แต่งหน้าแต่งตาอะไร เขาพูดน้อย แต่ทุกครั้งที่พูด คนในห้องจะเงียบฟัง หนังสือวางขายวันแรก คนยังไม่รู้จักชื่อเขา แต่ปกมันสะดุดตา หน้าร้านหลายแห่งวางไว้แถวหน้า มีคนถ่ายรูปลงโซเชียล แชร์ต่อกัน ผ่านไปเจ็ดวัน หนังสือเริ่มขายดีแบบไม่รู้ตัว จนต้องพิมพ์รอบสอง นักวิจารณ์หลายคนรีวิวว่า อ่านแล้วหายใจไม่ทั่วท้อง เหมือนโดนลากไปอยู่ในที่เกิดเหตุ เขาเริ่มมีแฟนคลับ ส่งข้อความมาหา ขอให้เล่าเบื้องหลังการเขียน ณัฐตอบแบบซื่อๆ ศึกษาจากข่าวอาชญากรรมครับ แล้วลองนึกตาม ไม่มีใครสงสัย ไม่มีใครคิดว่าเขาเคยฆ่าคน ในขณะที่หนังสือขายดี ตำรวจก็ยังตามหาคนฆ่าผู้ชายในบ้านท้ายซอย ไม่มีพยาน ไม่มีร่องรอย ไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงใครได้เลย ข่าวเงียบไปในสิบวัน ไม่มีใครพูดถึงอีก ณัฐนั่งอ่านข่าวคดีของตัวเอง ด้วยความสงบ เหมือนดูละครย้อนหลัง เขารู้แล้วว่าความตายมันไม่ได้น่ากลัว มันแค่เงียบและเย็น และยิ่งเขาเขียน เขายิ่งรู้สึกว่ามันไม่พอ เขาอยากเขียนเล่มใหม่ เล่มที่แรงกว่าเดิม เล่มที่คนอ่านแล้วขาอ่อน แต่สิ่งที่เขากลัวที่สุด ไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่การโดนจับ เขากลัวว่าเขียนไปแล้ว จะไม่มีแรงเหมือนเล่มแรก เพราะประสบการณ์มันจางลง ภาพมันไม่ชัดเหมือนวันนั้น ณัฐเริ่มรู้ตัวว่า แรงบันดาลใจของเขา มันไม่ใช่แค่การอ่านข่าวอีกต่อไป เขาต้องการของจริง อีกครั้ง แบบเต็มๆอีกครั้ง ณัฐนั่งอยู่หน้าจอ พิมพ์อยู่นาน แต่ไม่มีอะไรออกมา เขาลบประโยคเดิมซ้ำๆ หยุดมือ แล้วถอนหายใจยาว นิยายเล่มใหม่มันฝืด เหมือนคนไม่มีแรง เหมือนน้ำหมึกมันแห้งไปแล้ว เขานั่งคิดทั้งคืน อ่านข่าวอ่านบันทึกเก่า แต่ไม่รู้สึกอะไรเลย ภาพการฆ่าครั้งแรกมันเลือนลาง เหมือนฝันเก่าๆที่จำไม่ค่อยได้ เขารู้ทันทีว่า เขาต้องการของใหม่ ต้องได้สัมผัสอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาจะไม่ทำพลาด จะไม่ใช่อารมณ์ จะไม่สเปะสปะ เขาต้องเลือกเหยื่อ แบบที่ไม่มีใครสงสาร แบบที่ตายแล้วไม่มีใครร้องไห้ เขาเริ่มสังเกตคน เวลาออกไปข้างนอก เดินตลาดเดินห้างเดินริมถนน จนมาหยุดที่หน้าป้ายรถเมล์เขาเห็นแท็กซี่คันหนึ่ง ขับวนช้าๆเหมือนหาเหยื่อ คนขับแก่ๆใส่เสื้อยืดหลวมๆ มองผู้หญิงที่ยืนรอ แล้วยิ้มแปลกๆ ณัฐยืนดูอยู่พักหนึ่ง เห็นคนขับคุยกับผู้หญิง แล้วทำมือแตะขาเธอเบาๆ ผู้หญิงเดินหนีทันที แต่คนขับแค่โห่เราะ แล้วขับรถออกไป ณัฐตามดูทะเบียน จดไว้ในสมุด กลับบ้านแล้วเริ่มวางแผน เขาเปิดแอปเรียกแท็กซี่ ลองเรียกคันนั้นหลายครั้ง จนได้คิวตรงกัน คืนวันศุกร์ เขาเตรียมตัว ใส่เสื้อหนาๆ เอาเชือกม้วนเล็กๆใส่กระเป๋า พอรถมาจอด เป็นชายแก่คนนั้นจริงๆ เขาขึ้นไปนั่งเบาะหลัง บอกปลายทางแบบเลี่ยงๆ ซอยวัดท้ายหมู่บ้านครับลึกหน่อยนะพี่ รถแล่นไปตามทาง ผ่านบ้านร้างผ่านป่าผ่านที่เปลี่ยว ไม่มีแสงไฟเลย ณัฐพูดน้อย ทำตัวนิ่งๆ จนคนขับเริ่มพูดก่อน แถวนี้เงียบดีนะน้อง ขึ้นมาดึกๆไม่กลัวเหรอ ณัฐแค่ยิ้ม แล้วถามกลับ พี่ขับแท็กซี่ดึกๆแบบนี้ไม่เหนื่อยเหรอครับ ก็ชินแล้ว ได้ผู้โดยสารผู้หญิงบ่อย คุยเพลินๆดี ณัฐหายใจเข้า มือคว้าเชือกที่เตรียมไว้ ใจเต้นแต่สายตานิ่ง เขาใช้เชือกรัดคอทันที ดึงแรงๆจากเบาะหลัง คนขับดิ้นมือฟาดกระจก รถส่ายไปมา แต่ณัฐรัดจนแน่น มือทั้งสองเกร็งเต็มแรง จนรถหยุด และร่างนั้นไม่ขยับอีก ทุกอย่างเงียบสนิท เขาดึงร่างออกมาหลังรถ ลากไปทางแม่น้ำที่ห่างไปไม่มาก โยนร่างลงน้ำ ดูมันจมหายไปในความมืด เหมือนไม่เคยมีตัวตน ณัฐกลับมาที่รถ เช็ดพวงมาลัยเช็ดเบาะ จนไม่เหลือรอยมือ แล้วเขาก็เดินจากไป ไม่หันกลับ ปล่อยให้รถคันนั้นอยู่ในเงามืด คืนนั้นเขากลับบ้าน เปิดคอม พิมพ์ทันที เหมือนน้ำประปาแตก เขาเขียนไม่หยุด ใส่ทุกความรู้สึก ใส่กลิ่นอับในรถ ใส่เสียงลมหายใจสุดท้าย เล่มที่สองกำลังเริ่มต้น และมันเข้มข้นกว่าครั้งแรกหลายเท่า หนังสือเล่มที่สองของณัฐ ชื่อว่าเสียงในเบาะหลัง วางขายในเดือนเดียวหลังเขียนจบ สำนักพิมพ์โปรโมทหนัก ปกสีเข้มมีรูปมือกดกระจก คนสนใจทันที ยอดขายพุ่งเร็วกว่าครั้งก่อน ร้านหนังสือต้องเติมของวันเว้นวัน รีวิวจากนักอ่านส่วนใหญ่ บอกว่าอ่านแล้วเหมือนหายใจไม่ทัน เหมือนอยู่ในรถคันนั้นด้วย นักวิจารณ์เริ่มพูดถึงณัฐ ว่าเขาคือดาวรุ่งในวงการนิยายระทึกขวัญ มีรายการทีวีโทรมาเชิญเขา ให้ไปออกรายการช่วงค่ำ เป็นแขกรับเชิญพิเศษ ณัฐใส่เสื้อเชิ้ตเรียบๆ นั่งนิ่งๆในรายการ ตอบคำถามแบบไม่เยินเยอ พิธีกรถามว่าเขาเอาแรงบันดาลใจจากไหน เขายิ้มบางๆแล้วตอบว่า ผมชอบศึกษาเรื่องคน โดยเฉพาะคนที่มีเงาในใจ ผู้ชมปรบมือ ไม่มีใครรู้ว่าเนาที่ว่า มันเคยลงมือมาแล้วสองครั้ง หลังจากออกทีวี ยอดขายเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว สำนักพิมพ์เริ่มพูดถึงหนังเล่มที่สาม บรรณาธิการส่งข้อความมาหา บอกว่าอยากได้ต้นฉบับในอีกสามเดือน ณัฐพยักหน้าเบาๆ ทั้งที่ยังไม่มีเรื่องอะไรในหัวเลย ระหว่างที่เขานั่งในร้านกาแฟ มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทัก คุณคือณัฐใช่ไหมคะ ฉันอ่านหนังสือคุณแล้วชอบมาก เธอชื่อพิมพ์ เป็นนักข่าวสาว หน้าเรียบเรียบตาเฉียบเฉียบน้ำเสียงมั่นใจ พิมพ์ขอสัมภาษณ์เขา บอกว่าอยากเขียนบทความเกี่ยวกับนักเขียนหน้าใหม่ เขาไม่ค่อยอยากพูด แต่พอคุยไปคุยมา ก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าสนใจ พิมพ์ไม่ได้ถามแค่เรื่องหนังสือ แต่ถามลึกถึงความคิด วิธีเขียน มุมมองเรื่องความรุนแรง ณัฐตอบแบบระวัง ไม่ให้เธอจับพิรุธได้ แต่ก็รู้ว่าเธอฉลาดไม่ใช่เล่น หลังจากวันนั้น ทั้งสองเริ่มคุยกันบ่อย พิมพ์ชวนไปกินข้าวดูหนังเดินตลาด ณัฐเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนเขาไว้ใจเธอ ทั้งที่ไม่ควรไว้ใจใครเลย แต่ในใจลึกๆ เขาก็กลัว กลัวว่าเธอจะรู้ความลับของเขา ทุกครั้งที่พิมพ์ยิ้ม เขาก็ยิ้มกลับ แต่ในใจกลับคิดว่าเธอกำลังซ่อนอะไรอยู่ และใช่ พิมพ์ไม่ได้แค่อยากสัมภาษณ์เขา เธอกำลังตามสืบอะไรบางอย่าง ในคอมของเธอ มีแฟ้มข้อมูลที่ไม่มีใครรู้ เทียบคดีจริงกับนิยายของณัฐแบบละเอียด ณัฐนั่งอยู่หน้าคอม พิมพ์ไม่ออก เหมือนสมองมันตื้อไปหมด เขารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร มันคือความรู้สึกที่จางลง ความตื่นเต้นจากการฆ่าครั้งก่อน มันไม่ได้อยู่กับเขานานนัก ภาพในหัวไม่ชัด กลิ่นในความทรงจำมันหายไปแล้ว เขาพยายามนึกถึงแท็กซี่คืนนั้น แต่มันไม่สะเทือนใจเหมือนเดิม เขารู้ว่าเขาต้องหาเหยื่อใหม่ เพื่อเล่มที่สาม ครั้งนี้เขาจะไม่เลือกมั่ว ต้องคนที่เลวจริง คนที่ไม่มีใครสงสาร เขาเริ่มอ่านข่าวอีก อ่านจนเจอข่าวเก่าๆ ที่คนส่วนใหญ่เลื่อนผ่าน นักธุรกิจคนหนึ่ง เปิดบริษัทหลอกลงทุน หลอกเงินชาวบ้านไปหลายล้าน คนแก่หลายคนหมดตัว มีคนฆ่าตัวตายเพราะหนี้ที่ก่อจากการหลอกนั้น ณัฐจ้องรูปนักธุรกิจในข่าว ผู้ชายแต่งตัวดีๆ ยิ้มแบบเยาะเย้ย เขาตัดสินใจว่า คนนี้แหละ จะเป็นแรงบันดาลใจของเล่มใหม่ เขาตามสืบชีวิตประจำวัน ตามดูบ้านที่ทำงานร้านอาหารที่ไป เขารู้ว่านักธุรกิจคนนี้ชอบนั่งร้านเหล้าแพงๆ ชอบคุยเสียงดังกับเพื่อน ณัฐวางแผนใช้ยา ซื้อมาจากตลาดมืด ใส่ในเครื่องดื่มตอนที่เหยื่อเผลอ เขาแต่งตัวดี แกล้งทำเป็นลูกค้าธรรมดา นั่งโต๊ะไม่ไกลจากเหยื่อ ตอนที่เหยื่อลุกไปเข้าห้องน้ำ เขาเดินไปหยิบแก้วแล้วใส่ยาอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักธุรกิจก็เริ่มมึน เดินออกจากร้านแบบโงนเงน นัดช่วยประคอง บอกพนักงานว่าเป็นญาติ แล้วเรียกรถพาไปโรงแรมที่จองไว้ โรงแรมราคาถูก ใช้ชื่อปลอมจอง ไม่มีใครจำหน้าได้ พอเข้าห้อง เขารัดข้อมือขาเหยื่อกับเตียง เหยื่อยังพอรู้สึกตัว แต่พูดไม่ชัด นัดหยิบสมุด ถามว่าเงินที่โกงไว้ซ่อนไว้ไหน ใช้มีดจิ้มเบาๆที่แขนเพื่อขู่ เหยื่อร้องในลำคอ พยายามดิ้น แต่แรงไม่มีพอจะขัดขืน นัดนั่งเงียบๆ ไม่รีบร้อน เขาอยากให้เหยื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย หลังจากนั้นเขาก็ลงมือ ไม่ช้า ไม่เร็ว แต่เต็มไปด้วยสติ เขาใช้ถุงคลุมหน้า แล้วกดไว้จนแน่น ไม่เหลือเสียงใดๆอีก หลังจากแน่ใจว่าไม่มีลมหายใจ เขาทำความสะอาดรอยเลือดรอยเท้า ลากศพใส่กระเป๋าเดินทาง แล้วพาออกจากโรงแรมในช่วงตีสาม เขานำศพไปทิ้งในป่า ที่ไม่มีใครเข้าไป เป็นที่ที่เขาเคยมาสำรวจไว้ก่อนแล้ว ทุกอย่างจบลงเงียบๆ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่หลังจากกลับถึงบ้าน เขารู้สึกแปลกๆ รู้สึกว่ามีใครบางคนเฝ้าดูอยู่ พิมพ์เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป ถามคำถามมากขึ้น ฟังคำตอบอย่างตั้งใจ เธอเริ่มไม่ยิ้มง่ายเหมือนก่อน ชอบจ้องหน้าเขานานๆ เหมือนจับผิดอะไรอยู่ นัดเริ่มระแวง เริ่มนอนไม่หลับ เริ่มเก็บมือถือของพิมพ์มาตรวจเวลามีโอกาส เขาเริ่มสงสัยว่า พิมพ์อาจรู้อะไรมากกว่าที่ควรรู้ และถ้ามันเป็นอย่างที่เขาคิด เขาอาจต้องลงมืออีกครั้ง คราวนี้อาจต้องเป็นเธอ นัดเริ่มไม่ไว้ใจพิมพ์ เขาสังเกตพฤติกรรมเธอทุกครั้งที่เจอหน้า เธอชอบถามเรื่องนิยาย ถามแบบเจาะลึก เหมือนคนที่รู้อะไรอยู่แล้ว บางครั้งเธอพูดชื่อคดีเก่า ที่ไม่ใช่ข่าวดัง แต่กลับรู้รายละเอียดดีมาก วันหนึ่งเธอลืมโทรศัพท์ไว้ นัดแกล้งเดินออกจากห้องแล้วรีบย้อนกลับมา เขาเปิดมือถือเธอทันที หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังจะเจอบางอย่าง ในแอปบันทึกข้อความ มีชื่อไฟล์ว่าเงาในหนังสือ เขากดเปิดดู เจอรายชื่อเหยื่อสามราย พร้อมเทียบกับฉากในนิยายของเขา มีรูปถ่าย แผนที่ และคำว่ายังไม่มีการเปิดเผยต่อสื่อ ณัฐยืนนิ่ง มือเย็นเฉียบ หายใจไม่เป็นจังหวะ เขารู้แล้ว ว่าพิมพ์ไม่ใช่คนธรรมดา เธอเป็นนักข่าวสายอาชญากรรมจริงๆ และตอนนี้เธอรู้เกือบหมดทุกอย่างแล้ว ขาดแค่คำสารภาพเท่านั้น ณัฐเริ่มคิดว่าเขาต้องลงมือก่อน ก่อนที่เธอจะชี้หน้าเขาต่อหน้าทุกคน แต่เขาจะไม่ทำแบบโง่โง่ไม่ใช่ลงมือกลางเมืองหรือในคอนโด เขาเริ่มวางแผน ชวนพิมพ์ไปพักที่บ้านพักตากอากาศ อ้างว่าอยากพักสมอง บ้านหลังนั้นอยู่ลึกในป่า ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีคนผ่าน พิมพ์ตอบตกลงแบบง่ายๆ เหมือนเธอก็รอจังหวะนี้อยู่ ณัฐเตรียมมีดอ เตรียมถุงมือ เตรียมเชือก ทุกอย่างถูกวางแผนล่วงหน้า ในคืนก่อนเดินทาง เขานั่งมองพิมพ์หลับ ใจเขานิ่งอย่างแปลกประหลาด แต่ลึกๆก็ยังลังเล ยังไม่แน่ใจว่าพิมพ์ต้องตายจริงๆไหม เขาจ้องหน้าเธอ คิดถึงตอนที่เธอยิ้ม ตอนที่เธอพูดเรื่องหนังสือของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น เขาขับรถพาเธอออกนอกเมือง ใช้ทางลัดตัดเข้าป่าลึก บ้านพักอยู่ริมน้ำ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีเสียงรถไม่มีใครเดินผ่าน พิมพ์ดูตื่นเต้น เดินสำรวจรอบบ้าน ถ่ายรูปมุมโน้นมุมนี้เหมือนคนปกติ แต่ณัฐรู้ดี ว่าทั้งสองกำลังเล่นเกม เกมที่มีแค่คนเดียวที่จะรอดกลับไป เขานั่งรอเวลาค่ำ เธอทำอาหารให้กิน พูดเรื่องนิยายเล่มต่อไปเหมือนไม่มีอะไร แต่ในใจเขา มีแค่เสียงเดียว ว่าเธอรู้ความจริงแล้ว ณัฐเดินเข้าไปในห้องนอน เปิดลิ้นชักหยิบมีดออกมาเบาๆ คืนนี้เขาคิดว่าจะปิดเรื่องทั้งหมดด้วยมือตัวเอง คืนนั้นเงียบสนิท มีแค่เสียงลมที่ตีหน้าต่าง กับเสียงไม้ลั่นเบาๆในบ้าน ณัฐยืนถือมีดอ มองประตูห้องนอนที่ปิดอยู่ มือเขาเย็นแต่ใจแน่น เขาค่อยๆหมุนลูกบิด เดินเข้าไปเงียบๆ พิมพ์นอนตะแคงหันหลังให้เขา เขาก้าวช้าๆ จนมาถึงข้างเตียง ยกมีดขึ้นสูง พร้อมจะจบทุกอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะฟันลง พิมพ์ลืมตาขึ้น แล้วพูดเสียงเรียบว่าฉันรู้นะ ณัฐชะงัก มือสั่นนิดๆ สายตาเขากับเธอประสานกันกลางความมืด พิมพ์นั่งขึ้นช้าๆ ไม่แสดงความกลัว ไม่ร้องไม่หนี ฉันส่งหลักฐานให้ตำรวจแล้ว ถ้าฉันไม่กลับพวกเขาจะมา ณัฐหายใจแรง คิดจะทำต่อ หรือจะถอย พิมพ์พูดต่อแบบนิ่งๆ ฉันไม่ได้อยากจับเธอ ฉันแค่อยากเข้าใจ เธอเล่าว่าพ่อของเธอ ถูกคนโกงฆ่าตาย ตำรวจไม่เคยทำอะไรได้เลย ตั้งแต่นั้นมา เธอก็อยากรู้ว่าฆาตกรคิดยังไง ทำไมถึงลงมือได้ขนาดนี้ ณัฐนิ่งไปพักหนึ่ง มีบางอย่างในคำพูดของเธอที่กระทบใจเขา เธอบอกว่าอ่านงานเขาทุกบรรทัด และเธอรู้ว่าเขาไม่ได้ฆ่าด้วยความสนุก เธอเลือกฆ่าแต่คนเลว ใช่ไหม พิมพ์ถามเบาๆ ตาจ้องไม่กระพริบ ณัฐพยักหน้าช้าๆ เสียงเขาเบาราวกระซิบ ใช่ฉันไม่ได้สุ่มฆ่าใคร ทั้งห้องเงียบอยู่นาน เหมือนเวลาหยุดหมุน เหลือแค่สองคนในโลก พิมพ์ค่อยๆขยับมานั่งข้างเตียง เอื้อมมือไปจับมีดแล้ววางลงบนโต๊ะ เธอบอกว่า เราอาจร่วมมือกันได้ ณัฐขมวดคิ้ว ไม่แน่ใจว่าเธอพูดจริงหรือแค่ถ่วงเวลา แต่เธอพูดต่อทันที ฉันมีรายชื่อคนเลวที่ไม่เคยโดนจับ ถ้าเธออยากฆ่าเพื่อศิลปะฉันจะช่วยเลือก เธอบอกว่าเธอเบื่อความยุติธรรมแบบปลอมๆ ที่ลงโทษแต่คนไม่มีเส้น ณัฐไม่พูดอะไร แค่นั่งมองหน้าเธอ ใจเขากำลังสับสน คืนนั้นทั้งสองไม่ได้นอน นั่งคุยกันยาว คุยเหมือนคนรู้จักกันมานาน พิมพ์เล่าว่าเธอฝันถึงการลงโทษคนชั่ว แบบไม่ต้องพึ่งศาล ณัฐฟังเงียบๆ เหมือนกำลังดูเงาของตัวเองในตัวเธอ เขาไม่รู้ว่าเธอพูดจริงหรือแค่ล่อให้เขาเปิดปาก รุ่งเช้าหลังคืนนั้น ทั้งสองตื่นสาย บ้านพักยังเงียบเหมือนเดิม ณัฐนั่งจิบกาแฟ พิมพ์นั่งจ้องแม่น้ำ ไม่มีใครพูดถึงมีดเมื่อคืนอีกเลย พิมพ์หยิบสมุดเล่มเล็กจากกระเป๋า เปิดหน้าแผนที่กับรายชื่อบางอย่าง ถ้าเธอยังอยากเขียน ฉันมีเป้าหมายใหม่ให้ เธอพูดเบาๆ แต่ชัดเจน เธอชี้ชื่อนักการเมืองคนหนึ่ง ที่มีข่าวเรื่องโกงงบช่วยเหลือชาวบ้าน เงินหลายล้านหายไป แต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ เพราะมีเส้นสายเต็มไปหมด ณัฐมองหน้าพิมพ์ ไม่พูดอะไร แต่ในใจเริ่มเดือดอีกครั้ง เขาขับรถกลับกรุงเทพพร้อมเธอ ระหว่างทางแทบไม่มีคำพูด แต่ทั้งสองรู้ดี ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน และจะทำอะไร เมื่อถึงห้อง ณัฐเริ่มวางแผน ตรวจตารางการออกงานของนักการเมืองคนนั้น พิมพ์จัดหาเบาะแส จากแหล่งข่าวของเธอ ทั้งชื่อปลอมบัตรผ่านกล้องวงใน ณัฐเลือกวันลงมือ วันที่นักการเมืองจะไปรับประทานอาหารค่ำในโรงแรมหรู เขาแต่งตัวดี แฝงตัวในงานแบบแนบเนียน พิมพ์นั่งโต๊ะอีกมุมคอยจับตาดู เวลาเป้าหมายลุกไปห้องน้ำ ณัฐเดินตามเข้าไป พร้อมขวดสารเคมีที่เตรียมมา เขาปิดประตูล็อก เดินเข้าไปช้าๆ แต่มือยังไม่แตะเหยื่อ เพราะนักการเมืองคนนั้นหันกลับมา แล้วยิ้มให้ พร้อมพูดว่ากำลังรออยู่เลย ณัฐชะงัก หัวใจเย็นวาบ มือที่ถือขวดแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ชายตรงหน้าไม่ได้ตกใจ ไม่กลัว เหมือนรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ณัฐถามกลับทันที คุณรู้ได้ยังไง นักการเมืองหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่าเพราะเธอเดินเข้ากับกับดักเอง ประตูห้องน้ำเปิดออกอีกครั้ง ตำรวจในชุดลำลองสามคนเดินเข้ามาช้าๆ นัดพยายามวิ่งหนี ชนคนในงานกระจัดกระจาย พิมพ์ยืนอยู่ตรงประตูไม่พูดอะไร เขาวิ่งออกหลังโรงแรม หนีเข้าป่าหลังตึก กลางความมืดที่ไม่มีแสงไฟ พิมพ์วิ่งตามหลังมา เธอตะโกนเรียกชื่อเขา แต่เสียงเธอเหมือนห่างออกเรื่อยๆ นัดสะดุดรากไม้ ล้มกลิ้งลงไปในดิน แต่ยังลุกขึ้นได้ทัน เขาหันไปเห็นพิมพ์ยืนอยู่ตรงทางแยก สายตาเธอไม่เศร้าไม่โกรธ แค่สงบนิ่ง เขาชี้หน้าเธอ ถามว่าเธอหลอกฉันใช่ไหม พิมพ์ตอบสั้นๆ ใช่ แต่ไม่ใช่เพราะเกลียด นัดยืนเงียบ หายใจแรง ทั้งเจ็บทั้งโกรธทั้งสับสน พิมพ์เดินเข้ามาใกล้ แล้วพูดว่าฉันแค่ต้องการความจริง และตอนนี้ฉันได้มันแล้ว นัดถูกจับในคืนนั้น ท่ามกลางความมืดในป่า และเสียงกุญแจมือที่เย็นเยียบ ตำรวจไม่พูดมาก พิมพ์ก็ไม่พูดอะไรอีก แค่เดินตามหลังเขาเงียบๆ เขาถูกพาขึ้นรถ ใส่กุญแจเท้า ถูกคุมตัวเข้าเมืองทันทีในคืนนั้น ข่าวออกเช้าอีกวัน หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ลงหัวโตนักเขียนดังคือฆาตกรต่อเนื่อง คนทั้งประเทศตกใจ ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำเรื่องแบบนั้นได้ แต่พิมพ์ไม่ตกใจ เพราะเธอรู้มานานแล้ว เธอแค่รอหลักฐานสุดท้าย นัดไม่พูดอะไรในชั้นสอบสวน ไม่ร้องไห้ไม่อ้อนวอน ไม่ยอมรับไม่ปฏิเสธ แต่พิมพ์ส่งแฟ้มทั้งหมด พร้อมเสียงบันทึกที่เขาพูดในบ้านพัก ให้ตำรวจ ทุกอย่างชัดเจน ไม่มีช่องให้เถียง ไม่มีโอกาสได้อธิบาย ศาลตัดสินเร็ว ประหารชีวิต ไม่มีลดไม่มีเลื่อนไม่มีอุทธรณ์ก่อนวันประหารหนึ่งวัน นัดได้รับกล่องหนึ่ง จากคนที่เขาเคยไว้ใจ ในกล่องมีหนังสือเล่มใหม่ ชื่อว่านักเขียนมือใหม่ เขาเปิดดูช้าๆ มือสั่นเบาๆ หน้าแรกเขียนว่าแด่คนที่เลือกทางเดินด้วยเลือด มันคือเรื่องของเขาทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มจนจบ ไม่มีการแต่งเติม พิมพ์เขียนด้วยภาษาง่ายๆ เหมือนเขาเคยเขียน แต่มันแทงลึกกว่าเดิม หนังสือเล่มนั้นขายดีที่สุดในปี คนทั้งประเทศแห่ซื้อ แห่พูดถึง พิมพ์กลายเป็นนักเขียนชื่อดัง ได้รางวัลหลายเวที มีคนตามเป็นล้าน เธอไปงานเปิดตัว ยิ้มอย่างนิ่งๆ พูดแค่ว่าขอบคุณเขา ที่ทำให้ฉันเขียนเล่มนี้ได้ นัดนั่งอ่านในห้องขัง เงียบๆคนเดียว ไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีจดหมายไม่มีดอกไม้ เขายิ้มจางๆ แล้ววางหนังสือลง มองเพดานห้องที่ไม่มีหน้าต่าง สุดท้ายเขาเข้าใจ ว่าการถูกลืมจากโลก มันเจ็บกว่าโดนฆ่า และชื่อเสียงที่เขาเคยอยากได้ มันอยู่ในมือคนอื่นไปแล้ว เขาคือแรงบันดาลใจ แต่ไม่ใช่นักเขียนอีกต่อไป เสียงรองเท้าเดินมาหยุดหน้าห้องขัง มีเสียงหนึ่งพูดเบาๆว่าถึงเวลาแล้ว ณัฐหลับตา ไม่มีเสียงร้องไม่มีความกลัว แค่เงียบเฉยเหมือนตอนจบของบทหนึ่ง แล้วประตูก็เปิดออก พร้อมแสงไฟที่สว่างสุดท้ายในชีวิตของเขา